ต้องอวยพรกันต่อเลยค่ะ ให้กับหนุ่มคนนี้หนุ่มเจมมา
อา
คือจะบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเขาเกิดเดือนเดียวกับพี่แจ๊กกะรีน คนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีกันทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ
กรกฎาค
อุ๊ย
3 กรกฎาคมคุณผู้ชมค่ะ
ม ค่ะ
อายุครบ 30 ปีพอดิบพอดี
ว้า ว
แล้วหนุ่มเจมมาเขาบอกเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ ชีวิตมีพร้อมทุกอย่างเลย
ค่ะ
รวมไปถึงคนของใจก็มีแล้วด้ว
โอ๊ยน้องพาย
ย ไม่บอกไม่รู้จริงๆเนาะว่านักแสดงหนุ่มคนนี้อายุเขาเลข3แล้วหน้าเขายังเด็ก
ค่ะหน้าเด็ก
นี่
อยู่เลยอะเมื่อวันที่
มาก
3 กรกฎาคมเนี่ยเขาอายุครบ 30 ปีเต็มนะ เจ้าตัวบอกว่า happy มากเลย มองย้อนกลับไปเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง คือได้ทำตามเป้าหมายของชีวิตเกือบทุกอย่าง รวมถึงให้เวลากับครอบครัวและคนรอบข้างมากขึ้น
อืม
ยิ่งในปีนี้คุณผู้ชมขานี่เขามีคนของใจอย่างน้องพายริลดายกเค้กมาเซอร์ไพรส์พร้อมกับครอบครัวและผู้จัดการส่วนตัวหนุ่มเจมมาบอกเลยว่าประทับใจมากๆ เชื่อไหมเขายังเก็บเค้กชิ้นนี้เอาไว้อยู่เลยคือยังไงอ่ะไม่กลัวมันบูดมันเสียหรอ
อืม โอ้ไม่ยอมกินค่ะ
คืออย่างนี้เจ้าตัวบอกว่าการ์ตูนนั้นน่ะเป็นซีรีส์ที่ดูด้วยกันกับน้องพายก็เลยรู้สึกมันผูกพัน
อ๋อ ประทับใจ
เรียกว่าเป็นหนุ่มคลั่งรักแบบ 100% 1000% ไปเลยค่ะ
คือเขาก็มาเซอร์ไพรส์ วันตอนเที่ยงคืนนั่นแหละครับมากับพี่อามาอะไรอย่างงี้มาที่บ้านกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย รวมถึงครอบครัวเราด้วย ก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มาก่อน แต่พอได้เจอกับตัวเองก็แบบ รู้สึกว่าเป็น moment ที่ดีมากเป็น moment แรกของ 30 ที่รู้สึกแบบประทับใจมากครับ ซึ่งทุกวันนี้เค้กก้อนนั้นก็ยังอยู่ยัง <laughs> ไม่ได้กินชิมไปนิดนึงชิมไปนิดนึงครับ ตัวการ์ตูนตัวนั้นคือเป็นพอดีดูซีรีส์นั้นด้วยกันด้วยไงครับก็เลยมีความแบบผูกพันกับตัว Baby Yoda ก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนครับ
คลั่งรักคลั่งรักเหรอเจมส์คลั่งรักไหม
ก็อย่างที่บอกถ้าด้วย feeling แล้วด้วยความรู้สึกเนี่ยเราก็100%ครับเราก็แบบคลั่งรัก100%ก็ว่าได้อะไรเงี้ยครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เอ็นดูเก็บเค้กไว้ไม่กล้ากินนะตั้งแต่ต้นเดือน
ปกติเนี่ยส่วนใหญ่นะคู่รักเวลาจีบกันใหม่ๆถ้าไปดูหนังก็จะเก็บตั๋ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช
อ
หนังอันนี้เขาเป็น
่
า
memory เขาแบบว่าอาจจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ดูด้วยกันและเป็นตัวการ์ตูนที่เขา
ค่ะ
อ๋อ
ชอบพอดีเก็บเค้กไว้แล้วมันจะอยู่ได้นานไหมกลัวมันจะ
อ้อ
ใช่
บูด
แต่เขาก็น่ารักแหละ
อ๋อ
<laughs> ใช่
เขาอยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี
ค่ะ
แต่เขาถ่ายรูปคู่เก็บไว้แล้ว
ถ้าอย่างงั้นเราต้องเก็บเป็นแบบว่าตั๋วดูหมอลำค
อืม
<laughs>
ณะล่าสุด
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
กับ หนุ่มที่ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้บอก
เออ
เออ
เออนะคะ
ค่ะ